อ้าววันนี้วันที่แปด วันเสาร์ที่แปดที่วันอาทิตย์ที่เก้า คณะกรรมการมูลนิธิวิทยุเสียงธรรมเราก็เริ่มประชุมกันในวันนี้ ประชุมสัญจร ที่นครศรีธรรมราช ตอนนี้คณะกรรมการก็คงจะไป ไปถึงกันบ้างแล้วตะเลียมไปล่วงหน้าสองวันก่อนแล้วก็น่าจะถึงแล้วไป เตรียมสถานที่เตรียมอะไรต่ออะไรแต่ พระอาจารย์จำหลัดจากภูเก็ตท่านก็ขึ้นมาช่วยเตรียมเรื่องสถานที่เรื่องอะไรต่ออะไรที่นครศรีธรรมราชตั้งสองสามวันก่อนแล้ว การประชุมมูลนิธิวิทยุเสียงธรรมสัญจรก็เป็นความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่า วิทยุ สถานีวิทยุต่างๆทั้งหลายที่อยู่ในเครือข่ายของสถานีวิทยุ เสียงธรรมหลวงตามหาบัวของเรานั้น มันมีถึงร้อยกว่าสถานีกระจายไปอยู่ทั่วประเทศ แทบทุกจังหวัดก็ว่าได้ ตอนนี้ วัดป่าบ้านตาดเราซึ่งเป็นสถานีศูนย์กลาง ตอนนี้สถานีที่กระจายไปอยู่ต่างจังหวัด ห่างไกลออกไป ถ้าไม่มีการประชุม มูลนิธิวิทยุเสียงธรรมสัญจรไปตามภาคต่างๆทั้งหลาย มันก็รู้สึกมันจะ ห่างเหินกันไป บางทีก็ไปจนลืมเลือนกันไม่แทบจะไม่รู้จักกันก็อาจจะเป็นได้ ก็เลยก่อเกิดเป็นการประชุม มูลนิธิวิทยุเสียงธรรมสัญจร คือประชุมไปตามภาคต่างๆประชุมภาคเหนือประชุมภาคตะวันออกประชุมภาคใต้ประชุมภาคกลาง ประชุม อะไรต่ออะไรต่างๆแล้วก็ตกลงกันเช่นว่า วันวันที่แปดที่เก้าคือวันนี้พรุ่งนี้ เราประชุมมูลนิธิวิเสียงธรรมสัญจรที่ภาคใต้คือจังหวัดนครศรีธรรมราช หลังจากการประชุม ปัญหาแก้ไขปัญหาหรือ บอกปัญหากล่าวปัญหาหรือหา หากุศโลบายหาเรื่องราววิธีการต่างๆทั้งหลายที่จะมาแก้ปัญหาหรือเสริมปัญหาหรือเสริมให้มันดีขึ้นมาหนักแน่นมั่นคงยิ่งขึ้นไป จบแล้ว เราก็จะประชุมกันว่า ครั้งต่อไปเราจะไปประชุมมูลนิธิวิเสียงธรรมสัญจรที่ไหน ก็จะประชุมตกลงกัน ในหลังจาก การประชุมถึงปัญหาต่างๆทั้งหลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เช่นว่าในวันพรุ่งนี้หลังจากการประชุม ถึงปัญหาต่างๆทั้งหลายหรือวิธีการแก้ไขปัญหา หรือวิธีการส่งเสริมให้มันมั่นคงถาวรยิ่งๆขึ้นไปจบแล้ว เราก็จะตกลงว่าครั้งต่อไปเราจะประชุมที่ไหนจะไปภาคเหนือหรือจะไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือจะไปภาคกลาง หรือจะไป ภาคตะวันออกอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายเราก็ประชุมตกลงกันไปอย่างนั้น เพราะการ การ มีการประชุมสัญจรอย่างนี้ ก็ทำให้คณะกรรมการต่างๆทั้งหลาย กับวิทยุ วิทยุเสียงธรรมท้องถิ่น ในภาคนั้นๆก็จะเกิดความใกล้ชิด ความคุ้นเคยความสนิทสนมกัน เช่นว่าเราประชุมมูลนิธิวิทยุเสียงธรรมสัญจรที่ภาคใต้ สถานีต่างๆทั้งหลายในโซนภาคใต้ก็จะมาร่วมประชุมกัน มันก็จะมีความรู้สึกใกล้ชิดสนิทสนมกัน พอมีอะไรก็ปรึกษาหารือช่วยเหลือกันไป อันนี้แหละ คือเป็นการจะเป็นการจะรักษาจะเป็นวิธีการอันหนึ่งที่จะรักษาวิทยุเสียงธรรมเราให้มั่นคงถาวรต่อไปสมกับที่องค์หลวงตา ท่านได้ท่านได้วางไว้ ท่านได้ริเริ่มไว้เพื่อให้เป็นมรดกธรรม ที่จะ แจกจ่ายไปถึงประชาชนทั่วไปคณะศิษยานุศิษย์ทั่วไป เพราะว่าเสียงธรรมะ ที่เกิดขึ้นมาจากครูบาอาจารย์ผู้ทรงอรรถทรงธรรมนั้นเป็นเสียงธรรมที่มีคุณค่าอย่างยิ่ง เพราะธรรมะนี่แหละจะเป็นเครื่องมือ หรือจะเป็นเยียวยาหรือจะเป็นยา ที่จะไปรักษาบรรเทาความทุกข์ที่ครอบงำจิตใจของแต่ละท่านแต่ละคนไปได้ ร่างกายของเราเราก็มีอยู่ยาจากโรงพยาบาลจากหมอต่างๆทั้งหลายเป็นเครื่องบรรเทาเป็นเครื่องรักษาไป แต่จิตใจของเรานั้นต้องอาศัยธรรมะเป็นเครื่องรักษาเป็นเครื่องคุ้มครองถ้าจิตใจดวงใดมีธรรมะ เป็นเป็นยารักษามีธรรมะเป็นเครื่องคุ้มครองแล้วจิตใจดวงนั้นก็มีแต่ความเบิกบานความผ่องใสหรือสามารถที่จะขัดเกลาจนกระทั่งพ้นจากกองทุกข์ไปได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น มูลนิธิวิสุงเสียงธรรมเรานี้จะมีความมั่นคงถาวรตลอดไปก็ต้องฝากไว้ ในหมู่คณะศิษยานุศิษย์พระองค์หลวงตาท่านมั่นมั่นใจในศิษยานุศิษย์อย่างยิ่งท่านจึงฝากมรดกธรรมอันนี้ไว้ ให้คณะศิษยานุศิษย์ตอนนี้คณะศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตานั้นไม่ใช่มีแต่พระเจ้าพระสงฆ์เท่านั้น มีทั้งอุบาสกอุบาสิกามีทั้งคฤหัสถ์ฆราวาสไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายแล้วก็มีกระจายไปทั่วทุกหนทุกแห่งทั่วประเทศหรือกระจายไปถึงต่างประเทศอีกมากมายเพราะฉะนั้นมูลนิธิวิทยุเสียงธรรมเหล่านี้มันจึงกระจายไปถึงทั่วโลกก็ว่าได้เช่นว่าเสียงธรรมในการถ่ายทอดนี่แหละ พูดไปเพียงแค่ สองสาม ชั่วโมงนู่นมีข่าวสารมาจากทางอเมริกามีข่าวสารมาจากทางทางเยอรมันทางอิตาลีทางไอไออังกฤษทางอะไรต่ออะไรมาแล้ว มีบางทีก็มีปัญหาหรือมีความไม่เข้าใจที่ได้ได้ฟังเสียงธรรมนี้ออกไปเขาก็สอบถามมาได้ส่งมาได้ ในในเฟซบ้างใน YouTube บ้างในอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายคณะกรรมการก็จะ นำมาก็จะแก้ไข หรือหรือบอกกล่าวข่าวสารไปได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของมูลนิธิวิทยุเสียงธรรมเรา ที่ตั้งแต่องค์หลวงตา ท่านได้ริเริ่มขึ้นมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ก็ยังมั่นมั่นคงถาวรแต่ทุกวันนี้เทคโนโลยีมันก็ขยายไปหรือพัฒนาปรับปรุงไป มากกว่าในยุคในสมัยที่องค์หลวงตาอยู่เพียงแค่หลวงตาท่านจากเราไป สิบสี่ สิบห้า ปีเท่านั้น แต่ว่าเทคโนโลยีต่างๆทั้งหลายโอ้โหมันพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปไปเยอะแยะเนี่ยดังเช่นว่าทุกวันนี้เราก็จะเห็นว่าวิทยุอนาล็อกนั้นไอ้วิทยุกระจายวิทยุไอ้ทรานซิสเตอร์อะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายที่เราเคยเปิดฟังกันนั้น รู้สึกเดี๋ยวนี้มันลดน้อยลงลดน้อยลงจนกระทั่งแทบไม่มีแล้วอยู่ตามบ้านตามเรือนมันมีอยู่บ้างก็ในรถยนต์เนี่ยนั่นแหละแต่มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปใช้ในโทรศัพท์มือถือแล้วเปลี่ยนไปเป็น YouTube บ้างเป็น Facebook บ้างเป็นอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายมากมาย เราทางวิทยุเสียงธรรมเราก็ต้องมาพัฒนามาปรับปรุงปรับเปลี่ยนให้มันทันสมัยตามสังคมโลกเข้าไปเพื่อให้เสียงธรรมนี้มันยังมั่นคงถาวรและกระจายไปในหมู่ผู้คนทุกเพศทุกชั้นทุกวัยได้ถ้าเราไม่รู้จักพัฒนาเราจับอยู่แต่ของเก่าเรายืนอยู่กับที่ แต่การพัฒนานั้นเขาไม่ได้ยืนอยู่กับที่เขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเขาไปถึงไหนเราก็อาจจะตามไม่ทัน เราก็อาจจะเป็นโบราณโบราณอยู่ตลอด ผู้ผู้ที่เขาพัฒนาไปแล้ว ก็ก็จะอาจจะไม่รู้จักเราเองเราเลยก็ได้เพราะฉะนั้นวิทยุเสียงธรรมเราเราก็ต้องพัฒนาปรับปรุงตัวของเราเองให้ทันสมัยหรือให้ทันเทคโนโลยีต่างๆทั้งหลายแต่ก็น่าชื่นชมน่าอนุโมทนาต่อคณะกรรมการหรือต่อคณะจิตอาสา คนรุ่นใหม่ที่ได้เข้ามาช่วยกิจการของเรา ก็มากมายทีเดียวเท่าที่ทราบก็แต่ละท่านแต่ละคนก็มาด้วย ความศรัทธามาด้วยน้ำจิตน้ำใจพร้อมที่จะช่วยมูลนิธิวิทยุเสียงธรรมเราซึ่งเป็นมรดกธรรมขององค์หลวงตาเพราะฉะนั้น คณะกรรมการทั้งหลายตลอดจนทางจิตอาสา หรือผู้ช่วยเหลือต่างๆทั้งหลายไม่ว่าจะในหมู่คณาจารย์ตามมหาวิทยาลัยต่างๆหรือตามคณะนักศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆทั้งหลาย ซึ่งมีน้ำจิตน้ำใจ ที่มาช่วยเหลือ หรือมาช่วยกันปรับปรุงมาช่วยกันดูแลมาช่วยกันรักษาอันนี้ก็ขออนุโมทนาแล้วก็ขอชื่นชมกับพวกท่านทั้งหลายที่มีน้ำจิตน้ำใจในการช่วยเหลือในการในการมาช่วยกันดูแลมาช่วยกันปรับปรุง ด้วยความมีจิตอาสามานี้ อาตมาในฐานะที่หลวงพ่อเองมีในฐานะที่เป็นประธานมูลนิธิเสียงธรรมในปัจจุบันนี้ ซึ่งในการประชุมในครั้งนี้ก็ขอลาป่วยไม่ได้ไปร่วมด้วยก็ปล่อยแต่คณะกรรมการไปลองลองลองประธานไปกัน ซึ่งคณะกองการเงินก็เหเหรัญยิกซึ่งเป็นมีครูอเป็นเหรัญยิกอะไรต่ออะไรแต่เขาก็ได้เดินทางไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว วัน วันนี้ก็คงจะถึง คงจะ ไม่ไม่สายเกินไปมั้งก็คงจะถึงแล้ว ก็คงจะได้ร่วมกันครบ ครบทุกกลุ่มทุกหมู่ที่ไปประชุมกันก็ขออนุโมทนาด้วยแล้วก็หวังใจว่าคณะศิษยานุศิษย์เราแม้แม้เราจะอยู่ห่างไกลอยู่อยู่จังหวัดไหนอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งหลายซึ่งเราได้รับประโยชน์จากวิทยุเสียงธรรมเราเราก็หลวงพ่อเองก็มั่นใจว่าคณะศิษยานุศิษย์ทั้งหลายจะให้การสนับสนุนให้การร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันดูแล วิทยุเสียงธรรมเหล่านี้ให้มั่นคงถาวรตลอดไปเพื่อจะได้แจกแจกธรรมะออกไปในหมู่ชนทั่วไป เพราะเชื่อมั่นได้ว่าเมื่อตราบใดก็ตามในหมู่ชนเรา ในหมู่คณะพวกเราหรือในหมู่คณะใดก็ตามเนี่ย ถ้ามีธรรมะเป็นที่พึ่งมีธรรมะเป็นหลักปฏิบัติแล้ว การดำเนินชีวิตนั้นที่มีธรรมะคู่เคียงไปกับการดำเนินชีวิตแล้วการดำเนินชีวิตของท่านนั้นบุคคลผู้นั้นล้วนแต่จะมีความปลอดภัยนำพาไปสู่ความสุขความเจริญได้อย่างแท้จริงเพราะชีวิตของพวกเราทุกท่านทุกคนก็ล้วนแต่ปรารถนา มีความสุขในการดำรงชีวิตหรือมีความสุขทั้งทั้งปัจจุบันและทั้งอนาคตต่อไป เพราะฉะนั้นหลักประกันที่จะให้ความสุขเราได้อย่างแท้จริงก็คือธรรมะนั่นเองเพราะถ้าหากไม่มีธรรมะแล้ว แม้เราจะมีแต่ทางโลกเราจะมีแต่ด้านวัตถุหรือเราจะมีความความรู้ความฉลาดในวิชาการต่างๆในทางโลกก็ตามแต่ถ้าไม่มีธรรมะคู่เคียงแนบสนิทไปด้วยแล้ว ไอ้สิ่งต่างๆทั้งหลายที่เรามีไม่ว่าจะเป็นด้านวัตถุไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาความรู้ต่างๆทั้งหลายอาจจะเป็นเครื่องมือของกิเลสภายในจิตในใจของพวกเราก็ได้เพราะกิเลสที่มันฝังรากลึกอยู่ภายในจิตในใจของเราเนี่ยนะถ้าไม่ถ้าพวกเราขาดสติเมื่อไหร่ แล้วกิเลสมันก็อาจจะออกมาออกมานำเอาสิ่งทั้งหลายที่เรามีอยู่นั่นแหละไปเป็นเครื่องมือของมันถ้ากิเลสใช้ไปในใช้ สามารถนำเอามาใช้เป็นเครื่องมือของเขาได้แล้วมันก็ล้วนแต่สร้างความทุกข์ ให้เกิดขึ้นต่อตนเองและต่อสังคมทั่วไปอย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นในหมู่ปุถุชนเราจึงไม่ควรจะประมาทนอนใจมีโอกาสแล้วก็ควรจะแสวงหาธรรมะเข้ามาสู่จิตสู่ใจของตนเองการแสวงหาธรรมะเข้ามาสู่จิตสู่ใจของตนเองในเบื้องต้นก็ต้องอาศัยจากการศึกษา จากการศึกษาจากการได้ยินได้ฟังโดยเฉพาะการได้ยินได้ฟังเสียงธรรมเสียงอัดเสียงธรรมจากวิทยุเสียงธรรมเหล่านี้ซึ่งเป็นเสียงธรรมที่เกิดขึ้นมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ทรงอัดทรงธรรมด้วยกันทั้งสิ้นแล้วก็จากการเห็นจากการเห็นครูบาอาจารย์ที่มีหลักมีเกณฑ์ ที่ท่านหนักแน่นมั่นคงอยู่ในข้อวัดอยู่ในข้อปฏิบัติต่างๆทั้งหลายนั่นแหละเราก็ได้เห็นแบบอย่างที่จะสามารถน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติเดินตามได้ เสียงธรรมที่เราได้ยินได้ฟังก็จะเป็นคติเตือนใจเราในทางที่ถูกและในทางที่ผิดต่างๆทั้งหลายในทางที่ถูกเราก็จะประพฤติปฏิบัติตามนั้นในทางที่ผิดเราก็จะรีบแก้ไข รีบชำระให้มันถูกต้องขึ้นมา นั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าหากพวกเราใส่ใจสนใจ ทั้งในการฟังทั้งในการดูแล้ว มันก็จะนับวันก็จะ เพิ่มพูนธรรมะ ขึ้นมาสู่จิตสู่ใจของเราเป็นที่พึ่งในชีวิตของเราได้อย่างแท้จริง เมื่อเรามีความรู้ความฉลาดในธรรมะแล้ว แล้วเราทั้งเราได้ยินได้ฟังทั้งเราได้เห็นแบบอย่าง เราจะอยู่ที่ไหนก็ตามอยู่ในบ้านอยู่ในวัดอยู่ในเมืองอยู่ในป่าเราก็สามารถน้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติ ขัดเกลาจิตใจนับตั้งแต่ขัดเกลาภายนอกคือขัดเกลากายวาจาของเราเราก็ขัดเกลาด้วยศีลจิตใจของเราเราก็ขัดเกลาด้วยสมาธิและปัญญา เมื่อเราหนักแน่นมั่นคงอยู่ในการประพฤติปฏิบัติอย่างนี้แล้วก็เชื่อเถอะว่าชีวิตของพวกเราทุกท่านทุกคนก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญมั่นคงในการดำรงชีวิตตลอดไปอย่างแน่นอนแล้วก็ให้พากันบอกข่าวสารในวันที่สิบห้าฝากข่าวสารในวันที่สิบห้าแก่คณะสัตยาญาติโยมไปบอกสืบสืบต่อกันไปด้วยแล้วก็เชื้อเชิญทุกท่านทุกคนที่มีโอกาสในนามคณะศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตาว่าในวันที่สิบห้าหลังจาก ทานอาหารเสร็จหลังจากคณะสงฆ์ทานฉันอาหารเสร็จแล้วเราก็จะได้เราก็จะได้อัญเชิญองค์หลวงตาไปประดิษฐ์องค์หลวงตายืนอยู่นั่นแหละสององค์นั่นน่ะที่เราเห็นอยู่ในศาลานั้นซึ่งสูงมีความสูงถึงสามเมตรนู่น ไปประดิษฐานที่ซุ้มประตู ซุ้มประตูทางเข้าวัด ที่สามแยกสามแยกหลวงตามหาบัวนั้นสืบกันต่อไป อันนี้ก็บอกข่าวสารมาร่วมงานมาร่วมกัน ยกองค์หลวงตา อัญเชิญองค์หลวงตาไปประดิษฐานที่ซุ้มประตูเพื่อเป็นสิริมงคลต่อผู้ที่เดินทางผ่านเส้นทางนี้กันสืบต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวงานในวันที่สิบห้า ของวัดของชาววัดป่าบ้านตาดเราอันนี้ก็ขออนุโมทนาต่อคณะสัตยาญาติโยม ล่วงหน้าไว้ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ อารับพรนะรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวันชันตุสัมภโร วิดานสตุมันเตมภวัตวันตารายโย สุขี ขายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส เรสานิจัง ทานปัจจายโน ใจ ตาร ธรรม วันทานติ โยวานโน สุขัง ภารังอากะโตเวปัสสนานังอากังธัมมังวิชาณตัง อังเกบุเทปัสสนานังดักขิเนเยอนุตเร อังเกธัมเมปัสสนานัง มสเมสุเข อังเกสังเคปสันนานังปุญญาเขเตนะอนุตเร อังกัสมิงดานังดาดตังอากังปุญญังปวัตติ อังกังอายุจวันโนจายาโสเกติสุขังพลัง อากาสดาตเมธาเว อาคาธรรมาสมาหิโต เดวะปุตโตมโนโสวะ อากาปโตปโมดตินติภวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัมภาบุทธานุภาเวปนายสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัมบะธรรมานุภาเวปนายสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังรักขันตุสัพพเทวตา สัมบะสังฆานุภาเวปนาย สทาโสติภวันตุเต อ้าวจัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ ดูแลกันอาหารตักอาหารจัดอาหารกันทานอาหารกันซะก่อนทานอาหารซะก่อน